สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใส ถึงแม้ว่าอากาศไม่หนาวเย็น แต่เราเอาดอกไม้มาปลูกไว้ก็สดชื่น ชื่นใจสวยงามดีนะคะ เมื่อวานนี้ป้ากับคุณลุงไปซื้อดอกไม้มาหลายชนิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาปลูก ตรงนี้ก็เมื่อคืนนี้ป้าถ่ายรูปเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นตอนเอ่อค่ำมืดแล้วที่มาปลูกตรงนี้ แต่ตอนนี้ตอนเช้าแดดส่องลงมา อากาศดีมากเลยท้องฟ้าแจ่มใส สวยจังเลย สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูคุณลุงปลูกอีกนะคะ เพราะว่ายังปลูกไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็กำลังมาปลูกอดอกไม้อีกนะคะ จากที่เมื่อวานนี้ยังปลูกไม่เสร็จนะคะ ก็มาปลูกกุหลาบอีกนะคะเอาคุณลุงอย่าเพิ่งคุณลุง เดี๋ยวดิฉันจะมาตัดเองหรอก เพราะว่าตัดเจ้าตัดไอ้สูงโพดนะ ต้องตัดลงอีกตัดไม่ทันจนมันเกิดยอดใหม่ออกมาก่อน ก็ก็คงต้องปล่อยให้มันเกิดไปก่อนนะคะ ความจริงป้าจะต้องตัดลงสั้นกว่านี้ให้มันแตกลงในระดับสั้นกว่านี้ มันจะได้ไม่พุ่มสูงเกินไปนะคะ แต่นี่มันมันไม่ทันละ ดอกดอกมันวายนานแล้วนะคะ แต่ว่าป้าก็มาตัดไม่ทัน ก็เลยนี่แหละจำเป็นต้องตัดออกเฉพาะดอกแห้งนะคะ อันนี้ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางนะคะสำหรับเช้านี้แล้วก็เหลือเอ่อกุหลาบใหญ่สองถุงนะคะสองต้นนี้จะต้องเอามาแซม เอามาแซมกับที่เหลืออยู่นะคะ เพราะว่ามันเหลืออยู่ห่างๆมันมันตายเนาะก็เลยใช้วิธีเอามาแซมเอานะคะ มันก็คงจะสามารถเกิดขึ้นได้สวยงามนะคะ โอ้มาฝั่งนี้ก็นะ เมื่อคืนนี้เราก็ปลูกเอ่อบลูซันเวียนะคะ แล้วก็คอสมอสนะคะ คอสมอสก็ได้เยอะหน่อยนะคะ ได้เยอะหน่อยได้ซุ้มได้แปลงใหญ่พอสมควรนะคะ ถ้าออกดอกมาเยอะๆก็คงจะงามอยู่ตรงนี้เยอะอยู่นะคะ ผีเสื้อก็ไม่สวยเนาะ มันไม่งามตั้งแต่อยู่ที่ เอ่อ สวนที่เราซื้อแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะวายแล้ว ส่วนมากก็จะไม่มีแล้วก็เป็นเล็มเอา <laughs> ไปเลือกเอานะคะ ก็ได้มานิดหน่อยแต่ไม่งามนะคะ ไปดูฝั่งนั้นบ้าง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้จะปลูกได้เยอะหลายต้นกว่า แต่ว่ามันก็นะ มันไม่งามนะคะ เดี๋ยวถ้าดอกออกมาเยอะกว่านี้ก็อาจจะงาม แต่แต่ต้นมันไม่งามตั้งแต่แรกละ ต้นมันไม่ใหญ่นะคะ ต้นมันเล็กตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่รู้นะว่าดอกออกมาบานเต็มที่ก็จะสวยหรือเปล่านะคะ อืม ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อย นี่กระเช้าหน้าบ้านของป้าสีเหลือง อร่ามงามตาที่ป้าทำเอาไว้นี้ก็มีดอกไม้มาวางแล้วนะคะ